เก่งกวิทรายงานตัวครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ DroidDaily รายการที่จะมา update ข่าวสารวงการ Android แบบง่ายครบจบใน 3 นาที และสำหรับวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยข่าวดีในบ้านเราค่ะ เพราะว่าหลังจากที่มีการเปิดตัว device ไปตอนนี้เนี่ยเปิดให้จองในบ้านเราแล้วถึง 2 ค่ายด้วยกัน เริ่มต้นด้วยค่ายแรกค่ะ หลังจากที่ LG G2 ได้มาเปิดตัวในบ้านเราตอนนี้ก็เปิดให้จองแล้วโดยรุ่น 32 กิกจะมาที่ราคา 19,900 บาททีนี้เขาก็เปิดให้จองแล้วที่ช็อปใกล้บ้านของทุกคนนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 22 กันยายนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจออกจากบ้านแต่อยากจอง ก็สามารถจองออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ได้ สามารถจองได้ตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 22 นี้ และงานนี้ถ้าเกิดว่าใครจองก่อนเนี่ยก็จะได้รับหูฟังบลูทูธมูลค่า 2,490 บาทเป็นของแถมอีกด้วย ส่วนอีกค่ายหนึ่งที่เปิดให้จองกันแล้วนะคะ ก็คือ Samsung นั่นเองถือว่ามาเร็วมากจากงาน IFA นะคะ กับเจ้าตัว Note 3 แล้วก็ตัว Galaxy Gear ด้วยค่ะ ตัว Note 3 เนี่ยจะมาที่ราคา 23,500 เป็นรุ่น 32 กิกนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ใช้ Exynos ด้วย ส่วนถ้าเกิดใครสงสัยว่าแล้วรุ่นที่ใช้ Exynos เนี่ยมันต่างกับรุ่นที่ขายในประเทศอื่นๆยังไง สามารถเข้าไปดูเปรียบเทียบกันได้ที่หน้าเว็บค่ะ ส่วนเจ้าตัว Galaxy Gear เนี่ยจะมาพร้อมกับราคา 8,900 บาท งานนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Smart Watch และก็อยากใช้กล้องบน Smart Watch ให้เป็นประโยชน์และก็เตรียมรอสอยได้ค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจเจ้า2ตัวนี้แล้วก็สามารถเริ่มสั่งจองได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 กันยายนนี้นะคะ ซึ่งทั้ง2ตัวค่ะก็จะเปิดให้จองผ่านทางเว็บไซต์ของ Operator ต่างๆ หรือถ้าเกิดว่าใครสะดวกนะคะ ก็สามารถไปจองที่ Samsung Brand Shop ได้เหมือนกันค่ะ และแน่นอนนะคะ จองก่อนก็ต้องได้ของแถมเพิ่ม แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่ายังไม่อยากจองอยากรอเจอตัวจริงก่อน รอได้ค่ะ ต้นเดือนหน้านะคะ ในงาน Mobile Expo มีไปให้เจอกันแน่นอน เรื่องธรรมดานะคะ เมื่อรุ่นใหม่มารุ่นเก่าก็ต้องราคาตกค่ะ ตอนนี้ทาง Samsung เขาก็ออกมาประกาศปรับลดราคา 3 รุ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น S4 S3 แล้วก็ Note 8.0 เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นเพราะว่าข่าวประกาศลดราคา เลยทำให้ S4 น้อยใจ ระเบิดตัวตายไปซะงั้นอะ ส่วนข่าวสุดท้ายของเราค่ะ เป็นเรื่อง leak สุดๆ จากทาง Sony หลังจากที่เพิ่งมีการเปิดตัว Sony Xperia Z1 กันไปตอนนี้นะคะ มีข่าว leak เรื่องของ Z2 ออกมาแล้ว อะไรจะตกรุ่นไวปานนั้น สำหรับเจ้าตัว Z2 นะคะ จะมาภายใต้codename Avatar ค่ะ พร้อมกับหน้าจอ Triluminos Display ขนาด 5.2 นิ้วค่ะ เจ้าตัวนี้จะมาพร้อมกับ Snapdragon 800 ค่ะ แรม 3 กิก เรื่องของกล้องเนี่ยยังคงความชัดอยู่ที่ 20.7 ล้านพิกเซล แต่เขารองรับการถ่ายวิดีโอแบบ 4K แล้วนะจ๊ะ เรื่องนี้จะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ยังไงต้องรอทาง Sony ออกมา confirm ค่ะ แต่ว่ากันว่าถ้าเกิดว่า avatar มีจริงเนี่ย เจ้าตัวนี้จะออกมาเปิดตัวในช่วงงาน CES ปี 2014 นู่น เพราะฉะนั้นใครที่เตรียมจะซื้อ Z1 เนี่ยวางใจได้ยังไม่ตกรุ่นจ้ะ และนี่แหละค่ะก็คือข่าวสารทั้งหมดที่เก่งเอามา update ให้ฟังในรายการ DroidDaily รายการ update ข่าวสารวงการ Android แบบง่ายครบจบใน 3 นาทีสำหรับวันนี้หมดเวลาของกวิทแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ